สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าวตะวันใหม่ Official ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ จะนำข่าวนะครับ ภูมิธรรมชัดพวกปั่นกระแสจุดภัยสงครามไทยกับว้าแดง ชี้เจรจาคือทางออก จะนำข่าวนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทางสื่อข่าวข่าวสดรายงานว่าเมื่อในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ที่กระทรวงกลาโหมนะครับ นายภูมิธรรมเวชชัย ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรมวกลาโหม กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ข้อพิพาทชายแดนไทยเมียนมา ซึ่งอยู่ในกลุ่มอิทธิพลของกลุ่มว้า ว่าวันนี้มีการพูดคุยในที่ประชุมสภากลาโหมและได้เห็นเอกสารทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องเขตแดน ทางพื้นที่หนองหลวงและพื้นที่ดอยโหม้าที่มีปัญหา ดังนั้นการแก้ไขปัญหาเรายืนยันตามหลักการไม่ยอมให้อธิปไตยโดนรุกล้ำและจะรักษาเอาไว้อย่างเด็ดขาด ซึ่งทางฝ่ายทหารได้ให้ความมั่นใจ เรามีกำลังพลที่พร้อมในการรักษาอธิปไตยและการผลักดันออกไป ในขณะนี้โลกเผชิญภัยคุกคามกันทั่วโลก เราหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงและพยายามแก้ไขปัญหา ด้วยการเจรจา กรณีที่ว้าแดงก็เช่นเดียวกัน ซึ่งมีอีกหลายเรื่องที่พูดไม่ได้ และไม่มีประโยชน์อะไรที่กลุ่มว้าจะมาลุกรานเรานะครับ ที่ผ่านมาก็ไม่มีการกระทบกระทั่งหรือการลุกรานความรุนแรงที่เกิดขึ้น ประเด็นดังกล่าวมีความทับซ้อนไม่เฉพาะเรื่องเขตแดนอย่างเดียว มันยังเกี่ยวพันไปถึงเรื่องเมียนมาด้วยว่าอย่างนั้นนะครับ ด่วนให้ความมั่นใจได้ว่าไม่มีอะไรที่ปัญหาเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันนะครับ และเปลี่ยนการคุ้มครองเขตถือหลักฐานแผนที่คนละแบบดังนั้น การเจรจาเขตแดนต้องปรับให้ได้ว่า อะไรเป็นมาตรฐานกลางและแล้วก็ดำเนินการไปตามนั้นว่าอย่างนั้นนะครับ บางคนรู้สึกว่ากระทรวงกลาโหมอ่อนแอมากเกินไป ตนอยากจะเรียกว่าเราแข็งแรงพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตย เรื่องง่ายๆที่ผ่านมาเราต้องใช้เวลาเปลี่ยนปีกว่าจะเจรจาตกลงได้ หากเกิดสงครามก็จะกระทบต่อการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ หากไปทำประชาชนเขาก็ไม่อยากให้เกิดสงคราม เพราะว่าคนที่รับผลกระทบมากที่สุดก็คือประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนไม่ใช่พวกที่เรียกร้องที่อยู่ที่นี่ว่าอย่างนั้นนะครับ ทุกวันนี้ทุกคนเรียกร้องความอดทนอดกลั้นในการแก้ไขปัญหา และยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งกฎหมายสากลทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจาในทุกรูปแบบดังนั้นจึงให้ความมั่นใจได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขตแดนไทยเมียนมาสี่ลูกเรือของไทยหรือ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เป็นเรื่องที่ต้องเจรจาและหาประโยชน์ให้กับประเทศสูงสุดว่าอย่างนั้นนะครับเมื่อทางสื่อข่าวถามว่าจะมีการปรับท่าทีกับประเทศเมียนมาหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าตามข้อเท็จจริงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับประเทศเมียนมาที่จะให้ทางสองประเทศมาปรับกันเพียงแต่ให้ทางสองประเทศมาเจรจาหาทางออกแต่ก็ที่ปั่นกระแสกันขึ้นมาตนคิดว่าทุกส่วนต้องพิจารณาบางทีไม่รู้แล้วพูดจนเกินไปไปบีบให้รัฐบาลต้องตอบในทางใดทางหนึ่งว่าอย่างนั้นนะครับ ทางรัฐบาลรู้ข้อมูลทั้งหมดแต่หลายเรื่องไม่เปลี่ยนผลดีต่อการพูดอยากให้เข้าใจกันซึ่งขณะนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่า ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ก็อยู่ในกระบวนการหาทางออกการแก้ไขปัญหาในพื้นที่เมื่อถามว่าปัญหากลุ่มว้าแดงต้องคุยกันหลายฝ่ายใช่หรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวต่อว่าคุยกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องและทุกระดับซึ่งเปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีที่ดำเนินการมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่บอกว่าลบกันแล้วฆ่ากันแล้วไม่จริงทั้งนั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต้องทำประชาชนในพื้นที่ก็รู้ว่าเขาไม่อยากให้มีสงครามแต่แน่นอนว่ากองทัพก็ต้องยืนยันในการรักษาพื้นที่ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันอยู่นะครับ จุดไหนที่ล่วงล้ำในพื้นที่ที่คิดว่าเป็นของเราก็ผลักดันหรือเจรจา ถือเป็นการหาทางออกที่ดีที่สุดเพราะการดำรงอยู่ของแต่ละฝ่ายในพื้นที่ก็ต้องพึ่งพากันนะครับ อันนี้ก็เป็นนายภูมิธรรมซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรมวกลาโหมนะครับได้กล่าวถึงและตอบสื่อข่าวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ